สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีตอนสายๆนะ ตอนนี้เลิศลักษณ์ก็ลงอ่างสปาโคลนแล้ว ของชอบเลย อ่างสปาโคลนนี้ของชอบเลิศลักษณ์เลยครับผม เออมีการตรวจอีก นอนลงนอนลง ฮึบ โอ้โหดูครับดู เอฟ ซี ดูเขาเล่นครับดูเขาเล่น นอนลง แกกีกเลยลูกนอนลงเฮ้ยนอนลงไหม นอนลง นอนลง สวัสดีครับพี่เบนสวัสดีนะครับผม ดูอ่างสปาโคลนของเลิศลักษณ์ครับ สุดยอดเลยครับผมเมื่อคืนฝนตก นอนลงนอนลงนอนลงไม่ลง เออดูไปครึ่งขาแล้ว เอฟ ซี โอ้โห โอ้ เออสวัสดีครับพี่เป๊ก สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทั้งสิบท่านนะครับ โอ้ยอย่านะกี้เองออกดิ ถูกใจเพื่อนรักแม่นครับผมถูกใจเลือดรักเลย เฮ้ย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  เอฟ ซี ภาพชัดไหมครับผมภาพชัดไหม สวัสดีครับพี่นวลแฟมิลี่โอ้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  โอ้ เออเออ ดูครับ เอฟ ซี สวัสดีครับป้ารวย สวัสดีนะครับผม โอ้โหดูครับดูดูเรื่องรัก ใช่ครับผมแมลงมันกัดปล่อยให้เขาเล่นตามสบายเลยครับผม ปล่อยตามสบายเลยนะครับผมเราไม่ห้ามแล้วปล่อยให้เขาจัดเต็มเลย คลายเครียดด้วยครับผมเล่นสปาโคลนแล้วเขาจะคลายเครียดด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับผมชัดดีมากใช่ไหมครับผม ไม่ลง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองน่ะอยู่ในหลุมนั้นทั้งตัว เออ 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 เออดูครับ เอฟ ซี ดูครับ สวัสดีครับคุณป้าข้างบ้านเออดูดูท่าดูท่า เอฟ ซี ดูท่า โอ้ดูครับดู โอ้โห สนุกไหมเลิศ เมียบลงเมียบลงเมียบลง เมียบลง โอ้ อยากให้ อยากให้ไปเล่นด้วยนะครับนี่อยากให้ไปเล่นด้วย ไปนอนพุ่นอ่ะ เอาเลย ตามสบายเลยลูก เออ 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 ใช่ครับผมสวัสดีครับคุณพี่สอิงสวัสดีนะครับผม สนุกเลือดรักเลย ของชอบเลือดรักเลยครับผมสปาไอสปาโคลนอย่าแลนมา ตัวเปื้อนไม่ไม่เล่นด้วยหรอกฮ่าฮ่าเขาไม่เล่นด้วยหรอก โอ้ โอ้ย ดูขาหน้าขาหลังมาหมดครับเลือดรัก โอ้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 อือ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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เออเออ ดูครับดู ใช่ครับผมถ้ามีเพื่อนเล่นคงจะบันเทิงแน่ๆเลยโอ้เออเออเออดูดูครับดูเออเออ สนุกไหมเลิศ อันนั้นแอปเบลหน่อยเร็วไหนทำยังไง ทำไงลูก หนุ่มหล่อว่าสวยดูดู เอฟ ซี ดูดูท่านั่ง เอฟ ซี ดูท่านั่งครับ เย่ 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 สนุกใหญ่เลยครับผม อาบโคลนบ้างลูกถึงจะได้สวย เอาเลยลูกจัดเต็มเลยครับ ดูครับ เอฟ ซี โอ้โห ขึ้นได้ไหมขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นได้หรือเปล่าโอ้โอ้ โอ้ ลักกี้เดินมาแล้วลักกี้เดินมาแล้ว นู่นใครเล่นลักใครอยู่นู่นมาเลย สวัสดีครับ คุณป้าสมควรสวัสดีครับผม <laughs> <laughs> ไม่ได้เอามาไม่ได้เอาใส่กระเป๋ามาด้วยเลยครับผมเมื่อคืน กลัวฝนครับผมกลัวฝน สนุกใหญ่เลยครับ เอฟ ซี อาบสปาโคลน ผิวพรรณจะดีนะครับผมผิวพรรณจะดี เออ เออ อ่ะ แงก ยังยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับผมเล่นยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ถ้าเต็มที่ต้องมีเสียงครับถ้าเต็มที่ต้องมีเสียงบ่น โอ้ เออเออลุกได้ปะล่ะเออเออ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมสวัสดีตอนสายๆนะครับ ใช่ครับผมสวัสดีครับพี่สายชนสวัสดีครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยอือ กี้ไปเล่นกับพี่เลิศหน่อยลูก เร็ว เล่นกับพี่เลิศเร็ว นี่ <laughs> ให้เล่นแล้วให้เล่นแล้วกี่ยะกี่ยะ <laughs> เลิศ เอ็งนี่เนาะ อืม เมื่อวานไปนะครับผมเมื่อวานไปนะครับ สวัสดีครับพี่ ธนวัฒน์สวัสดีนะครับผม ก็เพราะว่าตอนกลางคืนนะครับผมเจ๊ลำพูนเจ๊ไพต้องแยกกันอยู่นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นนะครับผมก็ อ่าร่มไม่พอนะครับผมอ่าพื้นที่ไม่พอก็เลยพาเอาเจ๊เอมมี่ออกมานะครับผม เอาเจ๊เอมมี่ออกมาผูกไว้ด้านนอกก่อนเพราะว่าเจ๊เอมมี่นี่ ไม่ถูกกันกับเจ๊ไพบูลย์หรือ เจ๊ลำพูนนะครับผมไม่ถูกกันกับทุกๆเชือกด้านในนะครับผม สวัสดีครับพี่ธนาโนตสวัสดีนะครับผม เย่ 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 เลิศเลิศผู้ใดมาเลิศ เลิศเลิศผู้ใดขี่รถสเล้งมาเลิศ เลิศผู้ใดขี่รถสเล้งมาผู้ใดลูก เห็นป่ะผู้น่ะ โอ้ ยังไม่เห็นพี่สิงห์ครับยังเห็นพี่สิงห์ เปิดเลย ไม่เล่นด้วยหรอกหนูเล่นไปเลยไปให้หนูเล่นคนเดียวเลิศ เห็นไหมนี่ เดี๋ยวไม่อันที่ได้บนว่าเสื้อผ้าเปื้อน ลักกี้เองออกอีกเดี๋ยวพี่อ้นดุกลงกับเองอีก <laughs> ชอบแกล้งแต่น้องครับเลยลัก โอ้ย หืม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  นี่นี่นี่ เครียดดิเครียดดิ นี่ว่ายากดิว่ายากดิ มีใครจะฝากตีตูเลือดรักไหมครับนี่ตูแดงๆเลยนี่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกรธแล้วโกรธแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ เลิศ เลิศจ๋า ไปนอนเล่นไปลูกไปไปไปนอนเล่นไปเวียนปะมวยเวียน ไปเลยไปเอ้ย ไปพุ่นสปาโคน จัดเลยลูกสปาโคนของหนูน่ะ <laughs> ว่าแล้ว เอฟ ซี ถ้าเขาถ้าผมมาอยู่ใกล้ๆนี่ดู เขาจะอันนี้ จะไม่เล่นสปาโคนมันนั่งเล่นกับผมนี่ ชอบเล่นกับควานครับเขาชอบเล่นกับควาน โอ้ย สูงใหญ่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม <laughs> เฮ้ยมีตังมาได้ไงครับ เอฟ ซี เอาแล้วเออรักเลิศรักจัดการแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย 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 ลักกี้มีตังมาแล้วลูก ดูดูดูลักกี้เจอมีตังดู <laughs> ลักกี้เจอมีตัง ว่าจังได้ มวนบ่ลูกเอ้ยมวนบ่ อ๋อ ไม่ได้คุยอยู่ทีมงานหนุ่มสีไหมไม่ได้อยู่ครับผมไม่ได้อยู่นะครับ ไม่ได้อยู่นะครับผมไม่ได้อยู่นะครับ ทีมงานหนุ่มสีก็จะเป็นอ่า พ่อมหาทองคำพายขวัญเมืองพายแซมสั้นนะครับผมแล้วก็ พ่อ ใหญ่สีทับไทยแล้วก็พายแก้วนะครับผม อยู่จะอยู่ด้านบนหมดเลยนะครับผมทีมงานหนุ่มเสกนะครับ โอ้ดูดูอึอึอึ สวัสดีครับพี่เคกสวัสดีครับ ก็ตอนนี้ตอนที่ผมเอาอ่าขยะไปใส่แปลงหญ้านะครับผมเพราะว่าเห็นพ่ออู๊ดตัดหญ้าอยู่นะครับผมเห็นพ่ออู๊ดตัดหญ้าอยู่นะครับ อ่าล่ะคือมามูลแถ <laughs> ก็มีครับผมมีงานเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับผม เฮ้ยเสียงเริ่มมาแล้ว เอฟ ซี เสียงเริ่มมาแล้ว เสียงเริ่มมาแล้วครับผมเสียงเริ่มมาแล้ว นี่อือ อือ อือ สนุกเขาเลยครับผมสนุกเขาเลยครับนี่ ขยายพุงแต่เช้า เพราะว่าเมื่อเช้าก็ฝนลินๆครับผมว่าจะพาเดินออกกำลังกายฝนก็ลินนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังชุบแป้งครับ เอฟ ซี เอ้ย ห่วยพี่อ้นนี่นี่ อุ้ย อุ้ย นึกว่าแต่พ่อชิงบ่แม่นิโคอายุยี่สิบปีนะครับผมยี่สิบปี ชอบมากครับ เอออาเชียงก็เรียกสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน เร็วเร็วเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว พ่อโคนครับพี่อุ้มสวัสดีครับพี่อุ้มสวัสดีนะครับ ใช่ครับผมยังไม่เป่าแต่เลยครับผม อาเชียงก่อนเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็วครับ ครับก่อนเร็ว เลิศ เสียงบุญหายไปไหนลูก สวัสดีครับก่อน ไปเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเฮ้ยเฮ้ย เมื่อเช้าเมื่อเช้าใส่บาตรกับพี่บัวครับผม เมื่อเช้ามากระทันหัน พี่บัวพาใส่บาตร เฮ้ยสวัสดีครับก่อนครับ ครับมาเร็วเสียง ครับ เสียงกันเร็วเสียง เสียงกันเร็วมือไปโดนอะไรนี่ไหนดูหน่อย เอ๊ะ ไปร้อยแต้มสีมาทางไหนอีก อันเลย แม่เอากล้วยนะ แม่อันเอากล้วยมาให้นะครับผม เลือต้องมีของล่อ แม่กล้วยนะแม่ กล้วย เลือต้องมีของล่อนะครับผม <laughs> ได้เจอขี้เหร่เวลาฝนตกใช่ครับผม ความซนของเด็กๆนะครับผม อ๋อของกินไม่มีเสียงไม่มา เออ สิมาโยนกินไส้พวกเล่นน้ำจังไหนน่ะ นี่แม่นธิดาแม่นเป็นคนซักเสื้อผ้าด้วยลูก แม่นธิดาพี่โอน <laughs> น่าจะใช่นะครับผมคือ น่าจะใช่สงสัยสีที่เสาจะตกใส่มือเลิศลักษณ์ มือเลิศลักษณ์ทำไมส้ม นี่ มีกล้วยมาให้ครับมีกล้วย เฮ้ยมีกล้วยมาให้แล้วอัดเสียงก่อนเร็วครับ ดีดี บ่นบ่นมีบ่นมีบ่นครับ เอฟ ซี มีบ่น สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ ดังๆ ครับ เอาบนสูงอาปาก ห่วย สีก็สีก็เข้าไปอยู่ในป่าอีกที่นี่ อ๋อ โอ้ยอาปากมับ มับไปแล้วอ่ะนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนเร็วนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง อ่ะแอปก่อนเร็วแอปก่อนนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน ให้นั่งลง นั่งลงเจ้าลง เจ้าลงสวัสดีครับ ครับ ครับ เฮียง เฮียงกันเลยเฮียง ดีๆ แอบบนไหมนี่ แอบบ่นหรือเปล่า ได้บ่นไหมอาถามก่อนนั้นได้บ่นไหม ฮะ หนูได้บ่นไหมหนูได้แอบบ่นในใจไหม ฮะ ได้บ่นไหม ยัง ได้บ่นไหม <laughs> เออ อะไรกัน เฮ้ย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 ไปแล้ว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 วิ่งตามกล้วยหรือเปล่าเฮ้ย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 ทั้งวิ่งทั้งใส่ตูด เอฟ ซี ทั้งวิ่งทั้งใส่ตูดเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะทำยังไงจะได้กินเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดี เฮ้ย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  ใส่ตูดใส่ตูดเออดูดูใส่ตูดอย่างเดียวเลย เอฟ ซี อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง เฮ้ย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 เฮ้ เฮ้ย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 อะไรนี่ท่าอะไรนี่ท่าอะไรลูกท่าอะไรเอ้า บ่นแล้วบ่นแล้ว เอฟ ซี บ่นแล้ว บ่นไหมบ่นไหม บ่นไหมครับบ่นไหม ยังไม่ได้สั่งนะครับ เอฟ ซี ยังไม่ได้สั่งนะครับ พูดกล้วยพูดแล้ว กล้วยไปพูดแล้วกล้วยไปพูดแล้วเฮ้ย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 อ๋อ กล้วยกล้วยกล้วยอาชาตัวยัง ทำยังไงก่อนจะได้กิน ทำยังไงจะได้กินเฮ้ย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 ไอเอฟอดีใจไหมหนึ่งสองฮึบ ดีใจไหม ฮึบ หนึ่งสอง ดีใจไหมลูกดีใจไหม ดีใจไหมเลิศ หนึ่งสอง มีบ่นมีบ่นมีบ่น เอฟ ซี มีบ่นแล้ว เริ่มบ่นให้ได้ยินแล้ว หนึ่งสองฮึบ เอาดีใจก่อนลืมแล้วฮะ จูนสมองก่อนจูนก่อนจูน จูนสมอง อันหนึ่งสองฮึบฮึบหนึ่งสองฮึบขึ้น ฮึบนี่ฮึบ ฮึบ หนึ่งสองเฮ้ยได้ไหมได้ไหม เอฟ ซี ดูฮึบหนึ่งสอง ฮึบ โอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหมกันหนึ่งสองฮึบ ขึ้น ดีใจ ดีใจไหม ดีใจก่อนดีใจก่อนฮึบยี่มวย เอา ดีใจไหมฮึบหนึ่ง สองฮึบฮึบหนึ่ง ฮึบ ฮึบดีใจก่อนดีใจก่อนหนึ่งสอง ฮึบ ฮึบ ดีใจยังไงหนึ่งสอง ดีใจฮึบหนึ่ง เฮ้อ <laughs> ยกไม่ไหวแล้ว เอฟ ซี ไม่ได้ยกนานแล้วยกไม่ไหวแล้วครับผมหนักพุงแล้ว สวัสดีครับพี่บุ๊ก สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหกสิบกว่าท่านนะครับ <laughs> สวัสดีจ้า เลิศรักน้องอ้วน สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อ่า ทำยังไงดีนะ ใส่ตัวรอแล้ว เอฟ ซี อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนอนลง อ่ะนอนลงก่อนเออนอนลงยังไงนอนลง นอนลงก่อนเออนั่นแหละเออ รู้หน้าที่นี่รู้ดีๆนั่งลง นั่งดีๆ นั่งดีๆ ฮึบหนึ่งสองฮึบ ตาลุตูนเนาะ เลิศไอ้เลิศมันตาลุตูนนะลูกเนาะ อืม อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน อาบแล้วครับพี่บุ๊กผมอาบแล้วอาบแล้วก็มานั่งโคลน อาบแล้วก็มาเล่นโคลนนะฮะอ่ะนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง อ่ะนั่งลง นั่งลง เออนั่งลงเออเอาเอออันไหนนั่งขาไขว่ห้างยังไงปะมวยมวย อ่ะยกขานี้ขึ้นยกขานี้ขึ้นยกยกขาไขว่ห้างยกเออขาไขว่ห้างไขว่ห้างยังไงไขว่ห้าง ไขว่ห้างยังไงยก ยกขาไขว่ห้างขาไขว่ห้างยังไงขาไขว่ห้างก่อนขาไขว่ห้างก่อน เอ้ยเอายังไงก่อน อ่ะนอนลงนอนลงแมวลงเจ๊ลงเจ๊ลงแม่ลง เออนั่นแหละเอานอนลงก่อนนอนลงดีๆนอนลง นอนลงมานอนลงมานอนลงมานอนลง ฮึบอืมเอานอนลงดีๆนอนลงก่อนแยะลงมาแยะลงมาแยะลง แยะลงมา แยะลงมาเร็วๆโอ้ เอาละไปเลยมีตังจัดการเลยลูกไปเลย ไปเลยลักกี้ก็มีตังจัดการเลยลูก เอาเลย ยังไงครับดูครับ เอฟ ซี ดูแล้วหันตูดแล้วหันตูดมาแล้ว หันตูดมาแล้ว หันตูดมาแล้ว อ่าสวัสดีครับพี่เมย์จ๋า อะไรลักขอเสียงก่อนเร็ว ขอเสียงก่อน ครับ ครับ มวย ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วอ่ะครับก่อนเร็วสวัสดีครับ ครับก่อนเร็ว ครับเสียง เสียงยังไงเสียง เสียง เสียงก็เร็วเสียง แอบบ่นไหมนี่ฮะ แอบบ่นไหมครับอ่ะเสียงก็เร็วเสียง เสียงก็เร็วลูก โอ้มีของกินอยู่ครับผมมีของกินอยู่ อ่ะครับก่อนครับเสียงก็เร็ว เสียง เล่นเหนื่อยแล้วครับ เอฟ ซี ครับยิง เสียงกันเลยครับเสียง ครับ ครับ เสียงด้วยเสียงยังไงเสียง <laughs> ให้กินแล้วครับให้กินแล้วพี่นะ อ่า <laughs> เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนลูกสวัสดีครับก่อนครับ ยังไม่ทำเลยครับ เอฟ ซี ครับก่อนเร็วครับ นี่ดูพุงครับ เอฟ ซี ดูพุง สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับ เสียงอยู่ไหนลูกเสียงก่อนขอเสียงก่อน เออเอาเสียงดีๆลูกเสียงดีๆ เสียงดีๆ <laughs> เสียงแบบนี้เหมือนมีแอบบ่นนะครับเสียงแบบนี้เหมือนมีแอบบ่น ใช่ครับผมสวัสดีครับแม่ดิว วันนี้ชุบแป้งทอดได้เลยครับผม ชุบแป้งทอดได้เลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปกันเด้อ เสียงแต่ผิดคีย์ครับผม นี่ก็จะเป็นแม่นิโคนะครับผมอยู่ในอ่าบ้านแล้วนะครับผมอยู่ในบ้านตั้งแต่เมื่อคืน สวัสดีจ้ากันเร็วเบ้ เสียงหวานๆเลยลูกเสียง เสียงหวานๆเร็ว โอ้ เอ้า อ้วนไหมครับ เอฟ ซี แม่นิโคเราอ้วนไหมครับ อ้วนไหมครับนี่อ้วนไหมครับ อยู่ในบ้าน มีความสุขมากเลย เอ้า ก็ <laughs> แม่ก็ฝึกตั้งแต่เล็กเหมือนกันนะครับผมฝึกตั้งแต่เล็ก นี่ นั่นก็จะเป็นช้าง ของลุงนะครับผมของลุง ของญาติพี่น้องกันนะครับผม ก็กลางคืนก็นอนอยู่ตรงนู้นนะครับผมนอนอยู่ฝั่งนู้นทั้งสามเชือกนะครับผม อีกเชือกหนึ่งก็อยู่ในร่มอีกเชือกหนึ่งก็อยู่ในแดดนะครับผมเพราะว่าเขาจะนอนใกล้กันไม่ได้นะครับผมเพราะว่า กลัวเขาทำร้ายกันเนาะ กลัวเขาทำร้ายกันนะครับผมบรรยากาศวันนี้ก็อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับผม เอายังไงครับ เล่นสปาโคลนเสร็จแล้วเหรอหืม นี่ยังไม่ขัดผิวให้นะครับผมยังไม่ขัดผิวให้แม่นิโคนะครับ อะไร อะไรครับ ไปเล่นไปเล่นโคลนหนูไป มาเล่นโคลนไป เออ มือหน่อยเปิด เลิศ ดูครับดู เหมือนพ่อดอยไหมครับ ลักกี้ไปเล่นกับกับพี่เลิศไปลูกไป เลิศพี่เลิศไม่มีเพื่อนเล่นแล้วลูก <laughs> โอเคครับ เอฟ ซี ผมก็ได้ไลฟ์สดมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็เจอกันไลฟ์สดหน้านะครับผมเจอกันไลฟ์สดหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับผม ก็ ขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับผม เพราะว่าต้องเรียนออนไลน์ด้วยนะครับผม เรียนออนไลน์ สิบโมงครึ่งนะครับผม ผมเรียนออนไลน์ สิบโมงครึ่งครับแม่ดิว เดี๋ยวขอตัวไปเตรียม อ่าเรียนออนไลน์ก่อนนะครับผมเรียนออนไลน์เสร็จแล้วผมจะไลฟ์สดให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมเรียนออนไลน์เสร็จเนาะ ผมก็จะมาไลฟ์สดให้แม่ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ส่งท้ายด้วยเล่นรัก นอนเล่นสปาโคลน